เราจะดึงเอาสมรรถนะสูงสุดของ multi-core processor ออกมาได้ยังไง คำตอบคือทำให้เป็น multithread นะคะ ซึ่งมันมี สาม สาเหตุทำไมเราถึงควรทำแอปพลิเคชันเป็น multithread อันดับแรก การทำ multithread ทำให้งานมันถูกแบ่งเป็นงานย่อย แล้วหลายงานย่อยเข้าไปประมวลผลบนหลาย core พร้อมกันได้ มันก็เลยเกิดคุณสมบัติ parallel ขึ้นมา อันดับที่ สอง การเกิดคุณสมบัติ parallel แบบนี้เหมือนกับเราทำให้ซอฟต์แวร์เรา มันฟิตกับตัว environment ของฮาร์ดแวร์ คือฮาร์ดแวร์เป็น parallel ซอฟต์แวร์ก็เป็น parallel ด้วย และอันดับที่ สาม แอปพลิเคชันบางอย่างเนี่ยมันมีคุณสมบัติเป็น multi-thread ด้วยธรรมชาติของมันอยู่แล้ว เช่นเว็บแอปพลิเคชัน มันมีลักษณะที่หลาย user เข้ามา access ตัวเว็บพร้อมๆกัน เกิดงานที่เป็นเป็นอิสระต่อกัน แต่เว็บที่ถูก access เนี่ยมันเป็นโปรแกรมเดียวกันนะคะก็เลยเกิดคุณสมบัติ parallel อยู่แล้ว เวลาที่เรารันโปรแกรมหนึ่งโปรแกรมเนี่ย โอ เอส จะเป็นตัวสร้าง process ขึ้นมาจากตัวโปรแกรม แล้วถ้ามองทางขวามือจะเห็นว่า process ก็คือส่วนของเนื้อที่ใน memory ที่ประกอบด้วย ส่วนเนื้อที่ที่เก็บ data ที่เราเรียก data section แล้วก็ส่วนเนื้อที่ที่เก็บโปรแกรมที่เราเรียกว่า code section จากนั้นเราทำให้โปรแกรมเป็นหลาย thread thread แต่ละ thread เนี่ยจะไปใช้คำสั่งใน code section แต่ว่า thread จะมี stack เป็นของตัวเองในการ allocate ตัวแปรที่เป็นตัวแปร dynamic นะจุดดีก็คือถ้าเราทำหลาย thread แต่ละ thread เนี่ยเหมือน process เบาๆ เพราะแต่ละ thread ไม่ต้องไม่ต้องมี data section ของตัวเอง ไม่ต้องมี code section ของตัวเอง แล้วก็ไม่ต้อง copy register อะไรเป็นของตัวเอง มันนี่ก็เป็นแนวคิดหนึ่งในการทำโปรแกรมให้เป็น parallel นะคะ คือทำให้เป็นหนึ่ง process มีหลาย thread ถ้าเกิดมองแนวคิดตรงกันข้าม เรามีแนวคิดตรงกันข้ามอันหนึ่งเขาเรียกว่าการทำให้โปรแกรมหนึ่งโปรแกรมมีหลาย ๆ process อันนั้นเราเรียกว่า เอ็ม พี ไอ ซึ่งเราทำได้ทั้งสองวิธีนะคะ แต่บน multi-core เนี่ยเราควรจะทำเป็นแบบให้โปรแกรมหนึ่ง process มีหลาย thread ทำไม ตัวอย่างถ้าเรามี multi-core มีเครื่องสอง core ถ้าเกิดเราทำเป็นแบบ multi processing คือมี สี่ process เอาลงไปรันที่เครื่องสอง core เนี่ย โอ เอส จะต้องเป็นคนสลับงานของ process เพื่อที่จะให้สองให้ process เราเนี่ยเข้าไปรันงานบนสอง core นั้นได้ การสลับ process คือการ copy ทั้ง data segment ไปใส่ที่ cache โปรแกรมที่ หนึ่ง พอโปรแกรมที่ หนึ่งทำเสร็จก็ต้อง copy data segment ของโปรแกรมที่ สอง ไปใส่ที่ cache พอมันถูกสลับก็ต้อง copy data segment ของโปรแกรมที่ สามนั้น process switch เป็นนกลไกที่จะต้องจัดการ cache อยู่ตลอดเวลา ถ้าเราทำในรูปแบบของ parallel program คือเรามีเครื่องสอง core เหมือนกัน เพียงแต่ว่าเราทำแอปพลิเคชันหนึ่งแอปพลิเคชันให้เป็นหลายๆ thread ถ้าจำรูปเมื่อสักครู่นี้ได้หลายๆ thread เนี่ยมันแชร์ data section แล้วก็ code section ด้วยกันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นกระบวนการในการสลับงานระหว่าง thread เนี่ยไม่ต้องไป copy data section ย้ายเข้าย้ายออกจาก cache เพราะว่า thread ส่วนใหญ่มันใช้ประโยชน์จาก data และก็โค้ดชิ้นเดียวกัน ก็เป็นการใช้ประโยชน์ที่คุ้มที่สุดจาก multiprocessor นะคะ เครื่อง multi-core เนี่ยมีทั้งบน mobile platform บน desktop แล้วก็บนเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้มีคำทำนายว่าในปี สองพันสิบ เนี่ยค่ะ ผู้ผลิต multiprocessor ผู้ผลิต processor ทั้งหลายจะไม่ผลิต processor ที่มีหน่วยประมวลผลเดียวอีกต่อไปแล้วนะคะ ในปี สองพันสิบ หน่วยประมวลผลทั้งหมดจะกลายเป็นแบบหลาย core คำถามก็คือว่า และซอฟต์แวร์ของเราพร้อมหรือยัง คือเอ่อเรามีทางเลือกหลายอย่างในการที่จะเข้าสู่ยุค multi-core ทางเลือกที่หนึ่งก็คือให้ โอ เอส เป็นคนจัดการเองทั้งหมด กับทางเลือกที่สองก็คือเราลงมาดึงประโยชน์จาก multi-core ด้วยตัวเอง ถ้าเราเลือกให้ โอ เอส จัดการทั้งหมด เราก็จะเห็นภาพของ multi-processing แบบที่ที่แสดงให้ดูเมื่อสักครู่ คือเรามีเครื่องหลาย core แต่เราต้องสลับหลายๆ process แต่ถ้าเกิดเราเลือกที่จะลงมาจัดการให้โปรแกรมของเราเนี่ยกลายเป็น multi-thread เราก็จะดึงประโยชน์จากการที่เราทำให้ทุก thread เนี่ยไปใช้ประโยชน์ใน core ได้สูงสุด แต่ยังไงก็ตามเราควรจะมีเครื่องมือช่วยนะคะ เพื่อให้เราเริ่มต้นทำงานได้ง่ายขึ้น เรามีเครื่องมือของหลายบริษัทค่ะ Intel ก็มีเครื่องมือของของบริษัท Intel อยู่ สอง ชุดด้วยกัน ชุดแรกเราเรียก Software Development Products ซึ่งเป็นชุดสำหรับผู้ที่เขียนโปรแกรมค่อนข้างเชี่ยวชาญ แล้วก็ทำได้บนทุกแพลตฟอร์มทั้ง Windows Linux Mac โอ เอส เท็น นะคะ อีกชุดหนึ่งเป็นชุด Parallel Studio ซึ่งออกแบบมาสำหรับ Windows Platform สำหรับชุดที่เป็นชุดซอฟต์แวร์บน Development Tools อาจจะแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มด้วยกัน กลุ่มที่หนึ่งก็คือซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการวิเคราะห์สมรรถนะของเครื่องที่เราเรียกว่า VTune ตัวที่สองเป็นกลุ่มของซอฟต์แวร์ที่ช่วยทำให้โปรแกรมเมอร์ใส่ thread เข้าไปหรือทำให้โปรแกรมเป็น multi-thread ได้ง่ายขึ้นนะคะ ซึ่งชุดที่สองก็จะประกอบจาก Compiler แล้วก็ Library ในการช่วยทำ thread ต่างๆ ชุดที่สาม หลังจากที่เราทำให้โปรแกรมเป็นหลาย thread แล้ว thread มันอาจจะไปแย่งเขียนตัวแปรเดียวกัน ก็ทำให้โค้ดอาจจะผิดได้ เรามีชุดของซอฟต์แวร์ที่ช่วยค้นหาจุดผิดในโค้ด multi-thread ค้นหา deadlock ค้นหา race condition นะคะ และชุดสุดท้ายก็คือชุดของซอฟต์แวร์ที่ใช้ปรับปรุงสมรรถนะให้สูงที่สุด ที่เราเรียกว่า VTune Analyzer หรือว่า Thread Profiler ชุดซอฟต์แวร์ที่พูดถึงเนี่ยมีบนหลายแพลตฟอร์มนะคะ แล้วก็ลองรองรับตัว processor ของ Intel หลายรุ่น จะเห็นว่าบน Windows Platform เนี่ยมีซอฟต์แวร์ที่ครบที่สุด ซึ่งทุกท่านดาวน์โหลดได้